พอส่งคืนมาเนี่ย
ปล่อย เป็นไม่บัก
โอ้ย
เอาเลยบักให้ไปละปล่อยเลย
ตกตก
ตกมาฮะแค่ขอกินคอนี่
เอาเลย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 เพื่อน
ไหนบอก
เอาเลย
โอ้ใช่วะไปนะ
เอาเก็บเก็บ
นี่วะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้ว โอ้ป่านี่โอ้ป่าเยอะเหมือนกัน
ฮะ จันบ่ขึ้น
ปลอดภัย
กินไงนะฮะ
เพื่อน
จะวิ่งน้อยแล้วไปครับ โอ้ย นจ นจนักโทษชาย
เดี๋ยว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 
ไม่ไรยังไม่
เอากันเดียวพอกหวานบ่
เอาละ
เอาไก่
ตัวแรก
นจนักโทษชาย
แต่ว่านี่โอ้ย
เลย
ไปยังไง
เลยเว้ย
โด โดใกล้น้ำตักมาแล้ว
ไหนนะพี่
ปุ่นปุ่น
ตรงนี้ครับตรงนี้
ปุ่นปุ่น เออของตัวนะยัง ไอ้ยี่ตัวเนะ
กันบ่เฮ้ยมาใกล้ๆก่อน
เดินนะ
ไป
เต็มปากไอ้กินคอ
ปาก
กินคอเต็มปากครับ เอาเฮ้ย ขอบคุณมากครับ
บ่ต้องกลัวคำ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับน้องนวลครับ
นจ
นี่ไงน่าจะเอ๊ะ
นจนะจ๊ะ มาแล้วครับโอ้โหเพื่อนๆครับกินเต็มปากนะ
กล้วยฝรั่ง
ให้ดูนะครับนะ นี่ฮะกินเต็มปากครับเพื่อนๆเต็มปากครับ นะฮะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะเพื่อนนะได้ทั้งสองอย่างนะเกี่ยวหนึ่งตะขอนะครับนะ เยี่ยมมากครับน้องนวลแต้มแรกครับไซโลครับเยี่ยม
แล้ว
ร้อยอันนี้เพื่อน
โอเคอีก
เปิดมันแต่นั่นแต่มานั่นฝาคอยฝรั่งอยู่เข้าคลิปพอดีอะ